การเรียนการศึกษาต้องเรียนรู้ตลอดเวลา พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส
เปิดห้องรับแขกต้อนรับแขกพิเศษ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการห้องรับแขก Sweet FM นะคะรายการของเราก็จะนำเสนอเรื่องราวของบุคคลสำคัญนะคะแล้วก็เป็นบุคคลที่ทุกคนอยากรู้เรื่องราวของคนท่านนั้นนะคะโดยคนที่จะบอกเล่าก็คือเจ้าของชีวิตนั่นเองนะคะที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเราและผู้ที่ให้เกียรติกับรายการของเราในวันนี้ถ้าเอ่ยชื่อไปแล้วนะคะดิฉันรับรองว่ารู้จักกันทั้งประเทศไทยแน่นอนนะบางคนบอกต่างประเทศก็รู้จักนะคะก็คือท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้ฟังบอกไม่รู้จักเลย
โธ่ทำไมจะไม่รู้จักยิ่งถ้าถามพวกคนเป็นโจรนี่รู้จักหมดเลยนะคะ
เหรอฮะ <laughs> คนนี้ดีก็ไม่รู้จักผมนะฮะ
รู้จักค่ะปุ๊กเรียนขออนุญาตท่านเสรีนะถามได้ทุกเรื่องหรือเปล่าคะท่านคะ
ทุกเรื่องอะครับฮะ
ทุกเรื่อง
ตั้งใจมาแล้วนี่ตัดสินใจมาแล้วก็นะ
ยังไงก็ตอบได้หมด
ครับ
<laughs> งั้นเราจะถามแบบตั้งแต่เริ่มต้นนะคะกว่าจะมาเป็นท่านเสรีนี่ต้องบอกเลยว่าการบ่มเพาะตั้งแต่ครอบครัวจนถึงณปัจจุบันนี้ของท่านเลยนะคะ
ครับ
ท่านเสรีนี่มีเชื้อสายชาวจีนไหมคะท่านคะ
ก็ตั้งแต่รุ่นคุณยายอะไรพวกนี้มีนะแต่คุณพ่อผมอะไทยมาตลอด
คุณพ่อไทย
แต่ทางแม่ทางอะไรอะไรก็มีเชื้อสายจีนนะครับ
มีแซ่อะไรด้วยไหมคะท่าน
ไม่มีฮะเราโตไม่มีแล้วครับ
มานามสกุลแบบไทยๆมาเลย
อืม ครับฮะ
นะคะแล้ว
อย่างยายเป็นจีนก็นามสกุลปิ๋วปลอดภัยอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอคะ
เออใช่ไหม ครับ
ค่ะแสดงว่าเติบโตมาแบบไทยซะมากกว่า
ครับ ครับฮะ
ค่ะแล้วท่านเป็นคนจังหวัด
ธนบุรี
ธนบุรี
เอ้ยก็รู้สึกเขาจะเรียกธนบุรีนะ ฮะจริงๆ
<laughs> ธนบุรีสมัยก่อนใช่ไหมคะ
เออพอพูดถึงเออ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่ของท่านเสรีทำงานอะไรคะ
ฮะ คุณพ่อผมอยู่บริษัทข้าวไทยรู้จักไหม
บริษัทข้าวไทย
ฮะเขาเลิกไปนานแล้ว
สมัยก่อน
ฮะเป็นรัฐวิสาหกิจเลิกไปนานแล้วผมก็รู้จักตั้งแต่เด็กๆนะครับ
อ๋อเป็นรัฐวิสาหกิจ ค่ะ
ฮะคุณพ่อผมอยู่ตอนนี้ก็100 ปีแล้ว เพราะคุณพ่อผม
<laughs> ไทยอยู่ก็100 ปี
มาเพราะคุณพ่อผมแก่กว่าผมตั้ง40
โอ้โห
กว่าปี
อ๋อเหรอคะ
อืม
ทำไมท่านถึงแต่งงานช้า
ไม่ช้านะท่านมีภรรยาสี่คน <laughs> คุณแม่ผมเป็นคนที่สี่
เลยคะเสน่ห์แรงมากอ๋อคุณพ่อมี
<laughs> แต่คุณพ่อผมไม่จะชู้นะ อ้าว
ทำยังไงให้ดิฉันเชื่อคะ
อ้าว ก็สี่คนท่านมีทีละคนไง
อ๋อ
ทีละคนไม่ได้ความว่ามีแล้วมีอีกนะหมายความว่าคุณแม่เก่าๆสามท่านเสียไปเสียไป
อ๋อเหรอคะ
เสียไปหมดฮะก็เลยมาได้คุณแม่เป็นคนสุดท้าย
มี ค่ะ
ผมเป็นแม่สุดท้ายแต่เป็นคนโตนะของแม่นี้
ค่ะ
คุณพ่อผมเลยมีลูกโหลหนึ่งพอดี
จากคุณแม่ทั้งสี่ท่าน 12 คน
ฮะสามท่านหกคน
งั้นจากคุณแม่ท่านก็อีก
หกคน
6คน
โดยผมเป็นคนโตนะครับ
อ๋อเป็นพี่ชายใหญ่
ครับฮะ
แล้วคุณแม่ต้องทำงานด้วยไหมคะ
ทำฮะโรงงานยาสูบ
ก็เป็นรัฐวิสาหกิจ
ก็ทำจนเกษียณทำจนเกษียณ
อ๋อ
ฮะ ตอนนี้ก็เสียชีวิตหมดแล้วทั้งสองท่าน
ค่ะในส่วนของคุณพ่อคุณแม่ท่านเสรีดุไหมคะ
ไม่ดุหรอกฮะครับ
ใจดี
นะเพราะผมเป็นคนเรียบร้อย
<laughs> เหรอคะ
<laughs> จริง
จริงเป็นคนเรียบร้อยเหรอคะ
ฮะคือเราเป็นพี่คนโตนี่
ค่ะ
ในครอบครัวเนี้ยนะ
ค่ะ
ก็ต้องรับผิดชอบดูแลน้องๆนุ่งๆอะไรต่างๆนะเพราะพ่อแม่ทำงานทั้งคู่ใช่ไหม
อืม ค่ะ
เราไม่ใช่ลูกเศรษฐี
มีคนมีพี่เลี้ยงไหมคะท่านในบ้าน
ไม่ มีใครเลย
อ๋ออย่างนี้ก็ต้องทำงานบ้านเอง
ใช่ไหม คือเช้าเช้าขึ้นพ่อแม่ทำงานหมด
ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วท่านทำอะไรคะ
อ่ะก็ช่วยดูแลน้องช่วยทำกับข้าวกับปลาทำอะไรหมดเป็นนะ อย่าดูถูกนะ
อ๋อ <laughs> หมายถึงว่าท่านต้องเป็นคนรับผิดชอบเรื่องหาอาหารการกินให้น้อง
เออ เออช่วยแม่ดูหมดฮะ
ดูแลน้องไปโรงเรียนเสื้อผ้า
เช็ดบ้านถูบ้านทำอะไรหมด
เหรอคะแต่ไม่เป็นกระเทย
อืม ไม่เป็นดิ
เพราะสมัยนี้ก็จะระแวงไงคะถ้าเกิดสมมุติทำงานบ้านได้เยอะแยะมากมายขนาดนั้นบางทีจะแบบเอ๊ะ
นั่นแหละ
เรียบร้อยไปหรือเปล่าแต่สมัยก่อนทำได้จริงๆอืม
อ๋อครับ มันเป็นความรับผิดชอบต่อครอบครัว
ค่ะ
นะครับคือคนเราเนี่ยมันต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเอง
อืม
ใช่ไหมต่อครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
นะต่อองค์กรหน่วยงานต่อประเทศชาติ
อืม
แล้วก็ต่อสังคมโลกด้วย
ท่านเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
มันก็เป็นคือเรามันฝึกมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใครฝึกคะฝึกด้วยวิธีไหนจึงทำให้ท่านรู้สึกอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กคะคุณพ่อ
มันฝึกด้วยตนเองฝึกด้วยภาระฝึกด้วยหน้าที่ที่มันมีอยู่ข้างหน้าเนี่ยยกตัวอย่างพอเช้าขึ้นพ่อแม่ไปทำงาน
อืม
แล้วใครจะรับผิดชอบความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยกับข้าวกับปลา อะไรเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
เราก็มีหน้าที่เรียนก็ต้องเรียนอยู่แล้วส่วนหนึ่งใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้ใช้เวลาทั้งวันไปในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนนี่
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเด็กสมัยนี้มันก็เอาไปวิ่งเล่นเอาไปคุยกับเพื่อนเที่ยวห้างไปเตะฟุตบอลดูทีวีเราไม่ได้อย่างนั้นเราก็ ดูแลความเรียบร้อยทำอะไรต่ออะไรอยู่
แล้วท่านไม่มีนึกอยากไปเล่นกับเพื่อนๆไปซนแบบเหมือนเด็กๆทั่วไปเหรอคะท่าน
ช่วงเด็กๆก็ไม่มีแล้วนะกีฬาก็ไม่ค่อยได้เล่นจะมาเล่นกีฬาแต่มาเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารแล้ว
ไม่มี แต่ไม่ถึงกับเป็นเด็กที่เครียดใช่ไหมคะท่าน
ไม่เครียดหรอกฮะผมเป็นคนขยัน
เป็นคนขยัน
ทำงานไม่รู้จักจบ
ทำงานไม่มีวันเหนื่อย
จนทั้งปัจจุบันนี้เลยไม่ได้เนี่ยเพิ่งโลจากลุกจากเก้าอี้มาหาคุณปุ๊เนี่ย
โอ้ดีมากแล้วคุณพ่อเน้นสอนอะไรท่านพิเศษไหมคะคุณพ่อของท่านเสรีอะค่ะ
ท่านก็ภาระท่านก็เยอะนะฮะ
อืม
ก็ไม่ค่อยได้สอนอะไรมากนะ
แล้วกับคุณแม่ล่ะถือว่าใกล้ชิดไหมคะกับคุณแม่
ก็จะใกล้ชิดแม่มากกว่านะโดยปกตินะฮะ
ค่ะ
ระหว่างพ่อกับแม่ ส่วนใหญ่คนเราก็จะใกล้ชิดแม่ซะมากกว่า
อืม
ใช่ไหม
ค่ะและอย่างทำกับข้าวนี่ใครสอนคะท่านเป็นเองหรือว่าคุณแม่เรียกมาดูทำอย่างนี้เดี๋ยวไปทำให้น้องกิน
เป็นเองอ่ะมันก็ทอดไข่เจียวไข่แกงเขียววงเขียวหวานทำนู่นทำนี่อะไรแต่ไม่
แกงเขียวหวานได้ด้วยเหรอคะ
ได้มันไม่ใช่ถึงกับเป็นกุ๊กใช่ไหมเราก็ทำอาหารพื้นฐานที่บ้านนะ
อืม แล้วทานได้ไหมคะ
ทานได้ดี
<laughs> ไอ้ทำนะทำได้ทานได้ด้วยนะคะแล้วกับน้องๆนี่ท่านมีพี่น้องเป็นชายเป็นหญิงกี่ท่านคะ
ฮะ ก็ของผมหกใช่ไหมผู้ชายสี่ผู้หญิงสอง
ค่ะ ผู้ชายสี่ผู้หญิงสอง
ฮะแล้วตอนนี้เสียชีวิตไปหนึ่งก็เลยเหลือห้า
ค่ะ
ครับ
น้องๆนี่เวลาท่านเสรีดูแลน้องๆนี่ดุไหมคะ
อยู่ในว่าหมดทุกคนนะ
เฮียบไหมคะ <laughs> ก็พี่หน้าโหดไหม <laughs> ไม่ใช่
จนกระทั่งบัดนี้เอาพูดจริง
ดุเหรอคะ ทำไมน้องๆถึงอยู่ในโอวาทท่านดุเหรอคะ
ๆน้องผมเนี่ยคนต่อจากผมเนี่ยอายุห่างกันปีเดียว
ความจริงอาจจะคุมยากนะคะปีเดียวมันใกล้กันมากนะคะ
ใช่ไหม ปีเดียวบางคนพี่น้อง10 ปีน้องยังเรียกพี่ไออีมั่งเลยใช่ไหม
อืม
มาของเรานี่อยู่หมด
ค่ะ แล้วท่านคุมยังไงไม่เลียวคะ
ก็ ไม่มีอะไรนี่ก็เราก็ดูแลน้องแล้วเราก็ให้ความเป็นธรรมกับน้องเป็นตัวอย่างอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
อ๋อ
แม้กระทั่งตอนพ่อแม่เสียไปแล้วเราก็ดูแลมาตอนนี้น้องมีปัญหาแล้วเราก็ดูแล
ถ้าเกิดน้องค่ะ จนเป็นผู้ใหญ่
เออ
แล้วอย่างสมัยเด็กๆน้องดื้อๆอย่างนี้ท่านตีไหมคะ
ก็ไม่ดื้ออะไรนะฮะเขาก็ไม่กล้าอะไรกับเรา
ไม่กล้าดื้อ
อืม
บ้านนี้ขออนุญาตด้วยความเคารพนะคะท่านเก็บกดไหมคะไม่เก็บกดกัน <laughs> ไม่ใช่แบบองตัวพี่กลัวจนตัวงอเลยป่ะคะ
ฮะ ไม่มีไม่มี ฮะ ไม่อย่างนั้นหรอกฮะ
ไม่เคยตีน้อง
ก็มีบ้างนะฮะมีบ้าง
ตีแบบใช้ไม้หรือใช้มือตีเล่นๆหรือตีเอาจริงๆตีแบบกำราบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ตีเล่นๆนะ
อ๋อตีเล่นๆพอน้องดื้อ
อืม อืม
อ๋อค่ะความจริงไม่น่าจะดื้อนะคะ
ก็มีธรรมดา อืม
ถ้าดิฉันเป็นน้องท่านนี่ยังคงไม่กล้าทำอะไรค่ะถ้าไม่ได้สั่ง
เหรอ
<laughs> เดี๋ยวโดนเตะนะคะ
<laughs>
แล้วในช่วงของที่เป็นนักเรียนนะคะท่านเรียนเก่งไหมคะสมัยประถมเรียนอยู่ที่ไหนคะท่านคะ
ตอนแรกผมเกิดอยู่แถวสี่แยกบ้านแขกรู้จักไหมฮะ
อ๋อค่ะ
แต่ก่อนมันเป็นสามแยกนะฮะเดี๋ยวนี้เป็นสี่แยก
อืม ค่ะ
ฮะที่บ้านแขกซอยอิสรภาพ1
อืม
นะฮะเขาเรียกซอยจุเลา
ฝั่งธน ค่ะ
เกิดที่นั่นโตที่นั่นเลยเรียนโรงเรียนเลิศวิทยา เดี๋ยวนี้เลิกไปแล้วไม่มีแล้ว
อืม ปิดแล้ว
ฮะเป็นโรงเรียนเอกชนสมัยก่อนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหมจนกระทั่งจบประถมสี่
เรียนเก่งไหมคะท่าน
ก็ตอนเด็กๆมันก็จำไม่ค่อยได้นะถ้าเคยเรียนก็ถือว่าเรียนดีนะ
อืมค่ะ
ก็ไปเข้าทวีทาภิเษก
อ๋อ
รู้จักทวีทาภิเษกไหม
รู้จักทุกวันนี้ก็ยังอยู่ดังด้วย
ดังนะ
ค่ะ <laughs> เป็นนายกด้วยใช่ไหมคะ
ย่านฝั่งธนนะ เป็นนายก
<laughs> นายกสมาคมศิษย์เก่าค่ะ
ใช่ไหม ครับก็ไปเข้าเรียนทวีทาภิเษก
อืม
ก็พอโตมาหน่อยพ่อแม่ก็เลยย้ายจากศรียมันแขกฮะมาอยู่แถวบางยี่เรือ
ค่ะ อ๋อ
บางยี่เรือทางไปตลาดภู
แต่ก็ยังคงเรียนที่ทวีทา
อืมครับ
ค่ะท่านเรียนเก่งไหมคะตอนเรียนที่ทวีทา
นะฮะ เรียนทวีทาเนี่ย
ค่ะ
คู่แข่งมันน้อยเลยได้ที่หนึ่งตลอดนะ
เนี่ย <laughs> กูแข่งน้อยหรือถ่อมตนคะท่านนักเรียนทั้งห้องมีกี่คนคะต้องถามก่อน
30 กว่าคน
30กว่าคน
ฮะ
นะคะแล้วท่านก็ได้ที่หนึ่ง
ครับ
ชอบวิชาไหนคะสมัยเรียนเก่งเก่งด้านไหนคะท่าน
คณิตศาสตร์อย่างเดียวนะ
อ๋อเก่งคณิต
ฮะฮะ
อืมแล้วในส่วนของช่วงของการค่ะ
คณิตศาสตร์ตรีโกณเลขงเลขาพวกเนี้ย
เหรอ
เก่งคำนวณ
เก่งคำนวณ
ก็เคยโรงเรียนก็ยังเคยสอบ ส่งไปสอบชิงทุน นะไอ้คณิตศาสตร์อะไรต่างๆนั้นแต่ไม่ได้ของประเทศอะนะแต่พูดถึงว่าในโรงเรียนเราเก่งแล้วกัน
ก็เป็นตัวแทน
ใช่ นะ
อืมค่ะแล้วเวลาไปโรงเรียนนี่คุณพ่อคุณแม่ให้เงินติดตัวไปเยอะไหมคะท่าน
ไม่เยอะหรอกสมัยก่อนมันก๋วยเตี๋ยวจานละไม่กี่สตางค์นี่
ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็มีเหลือเก็บไหมคะหรือใช้หมดคะ
2 บาท 3 บาทอะไรแค่นี้มันไม่กี่ตังค์นี่
หมดเลยไหมคะ
จำไม่ได้ไม่หมดอ่ะก็เก็บเก็บเหลือๆมั่งอะไรเงี้ยนะ
เป็นคนเก็บเงินเก่งไหมคะท่าน
ตอนนี้ใช้เก่ง
<laughs> นะตอนที่ท่านเรียนทวีทานี่ก็คือเรียนจนกระทั่งถึงชั้นไหนคะท่านคะ
คือเป็นมศหนึ่งรุ่นแรก ตอนแรกเขาก็เรียกมหนึ่งถึงมแปดดั้งเดิมอะนะ
มศหนึ่งรุ่นแรก ค่ะ
แล้วพอเราเรียนมหนึ่งมสองมสามแทนที่ไปมสี่ก็เปลี่ยนเป็นมศหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เป็นรุ่นมศหนึ่งรุ่นแรก ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอเรียนมศหนึ่งสองสามเนี่ยนะด้วยเนื่องจาก พ่อแม่เราก็ทำงาน
อืม
ใช่ไหมเฮ้ยมันก็ไม่ค่อยมีคล้ายๆพี่เลี้ยงที่จะชี้นำอะนะ
ค่ะ
ว่าเรียนจบแล้วจะไปไหนอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
แต่ว่า พ่อแม่ก็พ่อก็อยากให้เป็นทหารเป็นตำรวจอะไรเงี้ย
คุณพ่ออยากให้เป็นทหารตำรวจท่านบอกไหมคะว่าเพราะอะไร
อ่าใช่ไหมเพราะพี่ชายผมก็เป็น นักเรียนในเรือใช่ไหมพี่ชายผมก็เรียนเก่ง
อ๋อ มีตัวอย่าง
ได้ทุนได้ทุนไปเรียนต่างประเทศอะไรต่างๆนั้น
อืม
ใช่ไหมก็เลยให้สอบเข้าแต่ด้วยความที่เราไม่มีพี่เลี้ยงไง ก็ไม่มีการเตรียมตัว
อ๋อ
ไปสอบโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยสมัยก่อนเขาก็
ค่ะ ค่ะ
เข้ามสามจริงแต่พวกมสี่มห้ามันจะมาสอบซะเยอะ
อ๋อเด็กโตกว่ามาสอบ
ใช่
งั้นดิฉันรู้เลยว่าท่านสอบไม่ผ่าน
แน่นอน ใช่ไหม
<laughs> แต่ว่า
ไม่ผ่าน
<laughs> ต้องบอกท่านผู้ฟังนะคะว่าการสอบไม่ผ่านสำหรับโรงเรียนเตรียมทหารนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่าหลายคนนี่โอ้โหสอบหลายครั้งใช่ไหมคะ
นะ อ่า มันเซียนทั้งนั้นนะใช่ ฮะ
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรา
ก็อีกนิดนึงอีกนิดนึงก็สอบไม่ผ่านก็ไม่อย่าไปย่อท้อมันนี่ใช่ไหมฮะก็ตั้งใจสมัย
ค่ะ ค่ะ ลองใหม่
มันก็ได้ใช่ไหม
นี่
ใช่ไหมฮะฮะ
<laughs> ได้ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าจะให้ท่านเสรีเล่าให้ฟังนะคะท่านเสรีพิศุทธ์เล่าให้ฟังว่าการเตรียมตัวของท่านเพื่อสอบเตรียมทหารสมัยนั้นนะคะมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนนะคะช่วงหน้ามาติดตามกับชีวิตของท่านเสรีพิศุทธ์เตมียเวสค่ะ
รับฟังรายการห้องรับแขกได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 7:30 น.ถึง 8 น.สนใจโฆษณาโทร 0 2618 7781 4 เปิดห้องรับแขกต้อนรับแขกพิเศษกับ Isuzu D-Max มหาวิทยาลัยสยาม และนิตยสาร Life and Home
กลับเข้าสู่ห้องรับแขกสวิต FM ค่ะเรายังคงสนทนาพูดคุยนะคะกับท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสนะคะกำลัง เข้มข้นนะคะในช่วงชีวิตท่านตอนเป็นนักเรียนที่จะสอบเข้าเตรียมทหารนะคะตอนที่สอบรอบแรกสอบไม่ผ่านนี่เสียใจมากไหมคะท่าน
ก็ไม่ได้เสียใจเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ได้เตรียมตัวคือว่าเขาให้ไปสอบก็ไปสอบอย่างนั้น
คุณพ่อให้ไปสอบก็ไป
ใช่ไหมไม่ได้เตรียมตัวก็ไม่เป็นไรก็ คิดว่าเดี๋ยวสอบใหม่ก็ได้นี่ใช่ไหมแต่คะแนนเราก็สูง
ค่ะ อืม
สูงก็โรงเรียนทวีทาเขาก็รับให้เรียนต่อมศสี่ฮะ
เอามีที่เรียนรออยู่แล้วอืมค่ะ
ใช่ไหม ครับ
แสดงว่าก็กลับมาเรียนทวีทาด้วยแล้วก็เตรียมตัวสอบปีต่อไป
ก็ไม่ได้ ฮะ ครับฮะ
ตอนนั้นที่ท่านเรียนอยู่ที่ทวีทานะคะที่ตัดสินใจจะเลือกเรียนเตรียมทหารนี่ก็คือคุณพ่ออยากให้เรียนพี่ชายก็มีเป็นแบบอย่าง
ฮะฮะ
แล้วใจท่านเองชอบไหมคะ
ก็หนุ่มๆมันก็ชอบเหมือนกันนะพูดตรง
ชอบตรงไหนของการตอนนั้นชอบตำรวจหรือทหารหรือแค่ขอแค่เข้าเป็นเตรียมทหารไว้ก่อนคะท่าน
ๆอ่า คือพอดีบ้านที่อยู่ที่บางยี่เรือมันติดสถานีตำรวจ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะที่สถานีตำรวจเวลาเย็นๆเราก็เล่นอยู่หลังสถานีอะ
อืม
หลังสถานีมันก็จะมี บ้านพักสารวัตรใหญ่แล้วหน้าบ้านมันก็จะมี คอร์ตแบดอยู่อะ เราก็ไปเล่นแบดเล่นอะไรนะภาษาเด็กอย่างเงี้ยใช่ไหมสารวัตรใหญ่ก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
นี่มีวันหนึ่งก็เราไปก็เลยไปเล่นแบด
ค่ะ
ลูกสารวัตรใหญ่เขาก็มาเตะฟุตบอลในสนามแบดอย่างเงี้ย
อื
มาเกเรว่างั้นนะเราก็เลยเตะลูกฟุตบอลออกไปข้างนอก
ม อ่า แต่ลูกฟุตบอลเข้าไปข้างนอกเลย
ใช่ไหมที่พญาสารวัตรใหญ่เขาก็เดินลงมาเลย
คุณนายคุณนาย
คุณนายเดินลงมาเลยมาถึงต่อว่าต่อขานถอดรองเท้าจะตบเราเลย
อ่า ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เออใช่ไหม
โอ้
เราก็พอตบมาพวกเราก็จับมือไว้
ค่ะ
ใช่ไหม
อือฮึ
ดึงไว้มันก็ไม่ถูกเราหรอกแต่เราจับมือไว้ได้
เออ
ก็เลยถูกร้อยเวรเรียกขึ้นไปบนโรงพัก
ทำอะไรอ่ะ
อ่ะก็เขาเมียสารวัตรใหญ่นี่ใช่ไหมก็เลยเรียกเราขึ้นไปโรงพัก
เรปดา
แล้วมีอะไรมามันก็ไม่มีอะไรก็เหตุการณ์ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นอะใช่ไหม
โอกาสจะดำเนินคดีเหรอคะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกขึ้นไปบนโรงพักใช่ไหม ก็สรุปแล้วก็มันไม่ได้มีเรื่องมีราวมีอะไรแต่อะไรเป็นข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้น
อืม ค่ะ
ก็เลิกสรุปแล้วก็เลิกกันไปใช่ไหม
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าก็ลองเป็นตำรวจดีเหมือนกันนะเพราะว่าปู่ผมเป็นทหาร
อ๋อ
ใช่ไหมปู่เป็นทหารบก
ค่ะ อืม
พี่ชายเป็นทหารเรือ
ค่ะ
ลุงเป็นทหารอากาศ
ผมก็
เลยเป็นตำรวจมันก็เลยหมดเรื่อง
จะได้ครบเหล่าเลยใช่ไหมคะแต่ไม่ได้เพราะว่ามีความรู้สึกเจ็บแค้นหรือว่าเคืองอะไรในใจใช่ไหม
อ่า ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
มีแบบสะกิดใจอะไรไหมคะท่าน
ไม่ถึงขนาดนั้นไอ้ตัวสามเหตุสามเนี่ยทั้งปู่ทหารบกลุงทหารเรือพี่ทหาร
อืม
ลุงทหารอากาศพี่ทหารเรือไปแล้วเนี่ยเราเนี่ย
ค่ะ
เราก็เลยเอาตำรวจกันแล้วกันเนี่ยอะไรเงี้ยนะ
จะได้ไม่เหมือนเขาไม่คิดอยากเป็นทหารบกบ้างเหรอคะท่าน
ก็ เนี่ยนะ
ไม่คิดอยากจะเป็นทหารบกบ้างเหรอคะ
คือความจริงผมทำงานเนี่ย
ค่ะ
มันจะลักษณะคล้ายๆทหารซะมากเลยตอนสมัยอยู่นาแก่เนี่ยนะ
อ๋อค่ะ
แล้วจนกระทั่งได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ค่ะ
ครับก็ใช้ชีวิตแบบทหารมาเยอะทีเดียว
อืม
แต่ว่า เรามันเป็นตำรวจอะใช่ไหม
ค่ะ <laughs> ยังไงก็คือตำรวจเลือกมาแล้วนะคะ
ครับฮะ ฮะ
แล้วพอท่านสอบรอบสองเตรียมทหารคราวนี้เตรียมตัวเยอะขนาดไหนคะ
เตรียมเพราะว่าถ้าเรา ตั้งใจแล้วก็ต้องเอาให้ได้ดิเดิมมันไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ถ้าตั้งใจแล้วต้องได้
อืม
ค่ะ
ก็ไปหากวดวิชามาหน่อยแถวแถวสี่แยกบ้านแขกอ่ะ
อ๋อกวดวิชาเตรียมทหารโดยเฉพาะเข้าเตรียมอืม
อืมอืม กวดวิชาหน่อยเย็นพอเลิกเรียนแล้วก็ไปเรียนกวดวิชาแล้วในรุ่นนั้นก็มีเพื่อนรุ่นเดียวกันที่เข้ามาเป็นตำรวจอยู่สามคน
ที่สอบผ่าน
เข้ามาเป็นตำรวจแล้วเป็นตำรวจด้วยกันเนี่ยอีกสามคน
อื
นะสามคนด้วยกันก็ไปสอบสรุปแล้วก็ผ่าน
มค่ะ ถึงขั้นแบบอดตาหลับขับตานอนอ่านหนังสือไหมคะยุคนั้นแบบอ่านกันสว่างอย่างนี้มีไหมคะ
ก็ได้ โอ้ยถ้าจะเอาจริงแล้วผมก็ทำจริงใช่ไหมก็อ่าน ดูกันเต็มที่อ่ะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าจะเอาให้ได้
แล้วก็ได้
เหมือนก็สอบเรียนโรงเรียนในร้อยอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะ
ค่ะ
ก็ดูกันยันสว่างอ่ะบางทีกลางคืนไม่ได้นอนทำมา
อื
ฮะแต่มันเด็ก
ม สมัยเด็ก
เด็กใช่ไหมมันอดหลับอดนอนมันก็ไม่เป็นไรหรอกไม่เหมือนเดี๋ยวนี้
<laughs>
<laughs> ท่านอดหลับอดนอนก็เพลียไปทั้งวันนะ
ใช่ใช่ อืมแล้วพอประกาศผลมาปรากฏว่าติดเตรียมทหารคุณพ่อท่านว่ายังไงคุณแม่ท่านว่ายังไงบ้างคะ
ฮะ ก็ดีใจนะฮะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะสมใจ
ดีใจก็คือหนึ่งลูกเรียนต่อได้ตามที่ต้องการสองก็ยังไงก็มีอาชีพอยู่แล้ว
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
จบโรงเรียนเตรียมทหารเข้าโรงเรียนเราพวกนี้ยังไงก็
สบาย
ไม่ต้องไปหางานทำ
อืม
ใช่ไหมฮะยังไงก็จบมีงานทำแน่ๆอยู่แล้วแต่จบแล้วจะไปได้แค่ไหนมันอีกเรื่องหนึ่งคนละขั้นคนละตอนกันถูกไหมฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่เหมือนกับถ้าเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย เรียนจบแล้วยังไม่รู้จะทำงานที่ไหนมันต่างกัน
ต้องไปหาเป้าใหม่อืมค่ะใช่
ใช่ไหม มันต้องเหนื่อยหลายครั้งแต่อย่างนี้มันเข้าได้ปุ๊บแล้วมันมีอาชีพไปเลย
ค่ะ นี่ใครฟังท่านพูดเดี๋ยวจะไป
หากินไม่ได้ตลอดชีวิต
<laughs> หลังกินไม่ได้
ใช่ไหม
ใครฟังพูดเดี๋ยวจะไปเข้าเตรียมทหารกันหมดนะคะแต่ไม่ได้ง่ายนะคะท่านผู้ฟังแล้วพอท่านเข้าไปเรียนเตรียมทหารตอนนั้น
เหรอ ฮะ
มีใครบอกไหมคะว่าเรียนโรงเรียนเตรียมทหารมันจะไม่เหมือนโรงเรียนชาวบ้านอื่นทั่วไปรู้มาบ้าง
อืมก็เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นอกจากการเรียนมันเข้มงวด
อืม
เข้มงวดแล้วก็หลักสูตรที่เขาสอนมันจะสูงกว่ามศห้า
เนื้อหาที่เรียนน่ะเหรอคะ
เนื้อหามันจะสูงกว่ามศห้าเพราะว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่พวกมศสี่สห้ามันจะมาเข้ากันซะ
อ่าก็เลยต้องเตรียมเนื้อหาให้เหมาะ
ใช่ไหมฮะ บางคนไปเรียนมหาลัยแล้วก็มียังมาเข้าอีก
อืม
ที่อายุได้นะฮะก็มีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเนื้อหาก็จะเรียนหนักก็เรียนสูง
แล้วคราวนี้ท่านผลการเรียนเป็นยังไงคะสมัยอยู่เตรียมทหาร
อยู่เตรียมก็ดี
การเรียนดี
นะครับฮะแต่ไม่ถึงขนาดโดดเด่นเป็นที่หนึ่งติดบอร์ดโรงเรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมค่ะ
ฮะ
สมัยเตรียมทหารแต่ไม่แน่ใจเคยได้ยินเขาจะมีแบบพวกใครที่เฮี้ยบมากๆเขาจะเรียกอะไรฮะตู้ตื้ออะไรเงี้ยเหรอคะ
อืม
ท่านอยู่ในกลุ่มไหนคะถ้าในกลุ่มนักเรียนเตรียมทหารด้วยกันเด็กเรียนค่ะ
คือเรา เป็นคนมีระเบียบมีวินัย
ค่ะ
นะฮะเคร่งครัดต่อหน้าที่ตรงต่อเวลาอะไรเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ไม่ชอบไอ้เลอะเทอะอ่ะใช่ไหม ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรต่างๆเรามีมัน
ค่ะ
นี่ก็คือเราใช่ไหม
อืม
ซึ่งไม่เหมือนคนอื่นที่โรงเรียนเตรียมทหารเช้าไปเย็นกลับ
ค่ะ
ไม่เหมือนโรงเรียนเราที่มันนอนค้างอยู่ด้วยกันไง ใช่ไหมฮะนี่ของเราบ้านอยู่กรุงเทพนี่ไม่ใช่นักเรียนต่างจังหวัดเข้ามาอาจจะนอนหอพักที่โรงเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ อ๋อเตรียมทหารสมัยก่อนได้เช้าไปเย็นกลับอยู่
แต่เขาก็จะมีหอพักไว้ส่วนหนึ่งสำหรับนักเรียนต่างจังหวัดที่ไม่มีบ้านที่กรุงเทพอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะให้พักในโรงเรียนได้
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็เช้าไปเย็นกลับเช้าพ่อก็ไปส่ง
ค่ะ
ที่ต้องไปส่งเพราะว่าไปทิศทางเดียวกันอยู่แล้ว
ก็เลยแวะไปส่งได้
ใช่ไหม เย็นก็กลับเองอะไรเงี้ยนอกจาก
อ๋อ
วิชาการที่มัน เรียนสูงกว่าข้างนอกแล้วมันมีการฝึก
ค่ะ
นะ ระเบียบวินัยอะไรต่างๆขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยให้เคร่งครัดแต่ว่ามันจะไปเป็นแนวทางทหารมากกว่าใช่ไหม
อืม ในเบื้องต้นใช่ไหมคะอืม
ฝึกใช่ไหมซึ่งคิดว่าคนที่เป็นตำรวจเนี่ยคิดตอนนี้นะหรือคิดตอนเป็นผู้จัดการโรงเรียนนายร้อยตำรวจอะไรเงี้ยนะว่าตำรวจไม่ควรจะฝึกในแนวนี้
ไม่ตรงกับงานที่ต้องทำจริง
เพราะว่ามันฝึกให้เข้มแข็งใช่ไหมฮะ
ๆค่ะ
ให้เข้มแข็งเข้มแข็งมันดีแต่ว่าเข้มแข็งแบบทหารบางทีมัน แบบอะไรคำ
ไม่เหมาะกับงานที่ต้องทำ
สั่งของผู้ชาคือพรจากสวรรค์ท่องมันทุกวันอย่างเงี้ย แล้วจริงๆมันรับได้ไหมเนี่ย <laughs> มันเป็นได้ไหมเนี่ย
<laughs> ก็ต้องกันอย่างนั้นเลยเหรอคะ
<laughs> ใช่ไหม
ต้องกันอย่างนั้นมันก็จะทำให้แบบบางที
ก็มัน เป็นไปไม่ได้ไง
บังคับความคิดกันนิดหนึ่งใช่ไหมคะท่าน
ใช่ไหมใช่ไหมหรือไม่เห็นด้วยหรอกแล้วก็ไอ้เรื่องที่การต้องฟังคำสั่งของผู้บัญชาคือหรือนักเรียนรุ่นพี่อะไรเนี่ยโดยไม่มีเหตุผลมันก็รับไม่ได้
ท่านไม่เห็นด้วย ค่ะ ตั้งแต่สมัยท่านเป็นเตรียมทหารท่านก็รับไม่ได้
ไม่ได้
เอ๊ะถ้ารับไม่ได้แล้วจะอยู่กับเขาได้เหรอคะเพราะตามหลักเนี่ยมันต้อง
ฮะ
แหมวัฒนธรรมอะนะคะเขาเคยสร้างสมกันมาตั้งกี่ปีกี่ปีว่าน้องต้องฟังพี่น้องต้องฟัง ครูฟังผู้ใหญ่แต่ท่านไม่เห็นด้วยแต่ท่านก็ทำใช่ไหมคะในสมัยนั้น
ไม่คือพอดีโรงเรียนเตรียมทหารมันเช้าไปเย็นกลับ
ค่ะ
เวลาพวกนี้มันเลยน้อยไง
อ๋อก็เลยไม่โดนฝืนใจมาก
ใช่ไหม แต่ไปพอไปอยู่ตำรวจแล้วมีเดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังใช่ไหมแต่พอในส่วนเตรียมทหารเนี่ยมันน้อยเพราะว่า
<laughs> เดี๋ยวจะให้เล่าให้ฟังแต่ อ่า
เช้าเราไปถึง ก็ถูกก็ซ่อมนิดหน่อยเดี๋ยวก็เข้าห้องเรียนละ
ก็หยวนพอรับได้
แล้วไป แล้วก็ไปจนเที่ยง ก่อนทานข้าวเที่ยงหน่อยแล้วก็ทานข้าวเที่ยงแล้วเดี๋ยวทานเสร็จก็ฝึกทีนี้ฝึกแล้วก็กลับบ้านละ ใช่ไหมมันไม่ได้อยู่ทั้งวี่ทั้งวัน
อ๋อ อืมถ้าอยู่ทั้งวี่ทั้งวันอาจจะมีเรื่อง
เหมือนโรงเรียนร้อยตำรวจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> แต่ตอนท่านอยู่เตรียมทหารไปกลับเนี่ยชุดเครื่องแบบนักเรียนเตรียมทหารมันหล่อมากใช่ไหมดิฉันว่าทุกคนก็จะต้องมอง
คือตอนนั้นก็มองว่าหล่อนะแต่ตอนนี้มองแล้วมันเฉยจัง
แหม ยังหล่ออยู่นะคะยังหล่ออยู่สำหรับบางคนที่อยากเป็นก็หลงเสน่ห์สาวๆจะหลงเสน่ห์สมัยนั้นท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารเวลากลับบ้านหรือเดินเหินไปไหนส่วนมากเขาจะบอกนักเรียนเตรียมทหารนี่หุ่นจะดีพุงไม่มีไม่เหมือนเด็กสมัยนี้นะแบบหุ่น firm มากสาวๆหลงเลยไหมคะท่าน
ดูผมตอนนี้60กว่ายังไม่มีพุงเลย
ฮ่า <laughs> ชมไม่ได้นะ <laughs> มีแถมแล้วสมัยนั้นมีสาวมาหลงเสน่ห์ท่านเยอะไหมคะสมัยเป็นนักเรียนเตรียม
ไม่มีหรอกผมยัง
ไม่มีเหรอคะ
ไม่มีอ่ะ
จริงเหรอคะ
จีบคนไม่เป็นเห็นผู้หญิงกลัวเลย
อ้าวทำไมถึงกลัวแล้วผู้หญิงดุเหรอคะ
ไม่เคยไม่เคย
แล้วมีผู้หญิงมาจีบไหมคะ
เนี่ยนะ
<laughs> สมัยนี้เขาจะมีผู้หญิงไปจีบผู้ชายฮะแต่สมัยนั้นไม่แน่ใจ
มันก็มีเข้ามาในชีวิตบ้างนะแต่ว่า
ค่ะ
เราก็ยังไม่ประสีภาษาอะไรอ่ะบอกตรงๆอืมอืมไม่มี
อ๋อก็คือไม่มีแฟนตอนเตรียมทหารยังไม่มีแฟนตอนทวีทามีแฟนไหมคะ
ไม่มี ไม่มี
ไม่เคยมีแฟนมาเลย
ไม่เคย
อ๋อ
วันนักเรียนในร้อยยังไม่มีเลย ถูกเขาหาว่ามีเอาไปฉี่อย่างเดียว
<laughs> เอาแม่เดี๋ยวค่ะท่านผู้ฟังคะ มันต้องมีมากกว่านั้นดิฉันว่าในชีวิตคนเรานะคะท่านเรียนนักเรียนดูเหมือนเรียบๆนะชีวิตเตรียมทหารก็ไม่เห็นมีพิษมีภัยไม่เห็นมีฤทธิ์เดชอะไรมากมายดูสงบเรียบร้อยสมัยเป็นเด็กประถมก็ไม่มีฤทธิ์เดชไม่มีเซียนแต่พอถึงเตรียมทหารผ่านไปนักเรียนนายร้อยตำรวจชีวิตจะราบเรียบขนาดนั้นไหมนะคะแต่ถ้าดูปัจจุบันนะดิฉันว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
นะคะเดี๋ยวจะให้ท่านเสรีพิศุทธ์เล่าให้ฟังวันพรุ่งนี้ว่าสมัยเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจท่านเป็นเหมือนนักเรียนนายร้อยตำรวจคนอื่นๆไหมนะคะพรุ่งนี้ค่ะท่านผู้ฟังคะเรามาติดตามกับชีวิตของท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ